ครับพี่น้องครับตอนนี้ได้เวลามาเก็บกุ้งครับเดี๋ยวฟ้าครึ้ม คือจังฝนสิตกเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า สิหมานบ่ครับ พอเดี๋ยวกันสิเก็บเอาไปซักเลยครับ บรรยากาศเฮา อึมครึ้มอยู่ เอาเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ ไปลุ้นน้ำกันครับอยู่นี่สองหลัง เขาอยู่ครับแต่ว่าบน บ่ค่อยหลายปานใด จุ่มหนึ่ง นี่ ก็โอเคเลยครับนี่ อันนี้หลังแรก แรกก็พอใส่ได้อยู่ ถืออยู่ถืออยู่ นี่ครับ ถืออยู่ บ่เสียหายเป็นหลายอยู่ คือร้อยอองลองหรือเปล่า ได้ใบใหม่พร้อมนี่ ถืออยู่ อุ้ยหลุดละ บ่หลับ หลังนี้คือเงียบอิ่มชิม อันนี้ได้น้อยนึง ได้บ่หลาย โอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับ แดด มืดแน่ครับพี่น้องเอ้ย หน่อยหนึ่งบ่ค่อยเข้าเหยื่อหมด บ่ค่อยเข้าปานใด คือบ่พี่น้อง โอ้ หลังนี้คืออยู่ หลายอยู่หลังนี้ โอ้ย มืดมืดมืดโอ้ย มีแต่หลังอ้อเจาะ อ้วนเหยื่อหมดแล้ว เหยื่อบ่เหลือ ก็เลยบ่หลาย ได้ซ้ำนี่แหละ ได้หลายอยู่พี่น้องแต่ตาย เกือบหมด บ่ฮู้ว่าย้อนหยัง อากาศมันเย็นบ่ น้ำมันเย็นบ่อยู่น้ำลึก ใบไม้เต็ม โอ้ หลังนี้หลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าใบไม้หลายเดี๋ยวต้องไปคัดใบไม้ออกก่อน หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่ง เหยื่อเหมือนเราบ่ค่อยเข้าบันได เข้าหลังละหน่อย บ่ค่อย หลังนี้ โอ้ มันกันน้อยหนึง ลูกประคอนี่หลาย นิดหน่อย ก็หลาย นี่คืออยู่ หลังนี้คืออยู่ครับนี่ หลังนี้ก็ ไข่แน่ เป็นหลายเติบอยู่ นี่ครับ โอ้ ก็ได้โอ้ลูกประคอนคือหลายแต่ลูกประคอน เขา น้องเอ้ย หงายท้องปังงางอยู่คิดถึง บาดนี้ โอ้ ว่าแต่บ่ถึก หงายท้องก็ได้หลายอยู่เต้เด้ โอ้ ว่าบ่ถึก หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ยคือ นี่ ใส่ได้ใส่ได้หลังท้ายเอาเดี๋ยวไปสรุป ผลงานเขา เดี๋ยวพี่น้องผลงานเขา ก็ยังถือว่าได้หลายอยู่ น่าจะบ่ต่ำกว่า5 ขีดอยู่5 ขีดนี่บ่อยู่ดอก ก็ยังโอเคอยู่ครับเพราะว่ารอบสองรอบสามนี่ ก็อันนี้กับเบิ้งรอบสองนั่นแหละ ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับเพราะว่าเหยื่อมันหมด มันก็เลยบ่ค่อยเข้า เดี๋ยวจังว่ากันไหมครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ